โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ช่องป้องรันวงการนะครับ วันนี้จะมาเล่น Home Sweet Home นะครับ ขออนุญาตไม่เสียงดังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคนข้างบ้านผมตื่น เฮียกลัวด้วยดิ Home Sweet Home แล้วคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เปิดกล้องด้วยนะครับผม เฮ้ยผมกลัวคนดู โอ้โห อย่าเล่นแบบปิดไฟตอนกลางคืนด้วย โอ้ยเฮียโคตรเกลียดเสียงอ่ะ เออกูกลัวคนดูดูอ่ะเฮ้ย กลัว เออกลัวคนดู กลัวจริงนะเนี่ย
My head hurts. Too much booze last night.
ขอ ที่มันไม่เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่า
Okay.
มันเป็นเวอร์ชัน beta นะครับ ตัวเกมจริงมัน300ผมแต่ผมไม่ซื้อนะครับ
Jan, is that you?
ที่ผมกลัวว่าคนดู กด
I thought Jane was here.
โอเค
Never mind. I gotta get home.
พูดอะไรของมันนักหนาวะ กลัว เอ้ยกลัว หนูกลัวแม่ เชี่ยกู กลัว
What are all these things?
เชี่ย โคตรกลัวคนดูแล้วปิดไฟเล่นด้วย
Huh. Flashlight. Cool.
เชี่ยเอ้ย เปิดตัวอะไรอะตัวไหนเปิดไฟวะ ก็ตัวไหนเปิดไฟอะคนดูทำไม่เป็นอะ ตัวไอ้เปิดไฟ กลัว รูปอะไรเต็มเลยเนี่ย โอ้โคตร เฮ้ยไออะไรเนี่ยเอ้ย ไออะไรเวลานี้กูกลัว เชี่ยกลัวจริงนะเนี่ย กลัวว่ะ เผลอเฮ้ย กูต้องระแวงหลังด้วยนะกลัว เชี่ย ใจสั่นตึกๆเลยอะ
Where am I? How can I get out of here?
กลัวครับกลัวแล้ว เฮ้ยเสียงพระสวด เออ กลัว อุ้ยเฮียประตูปิดเอง เฮียกูกลัว เออ ไม่เล่นแล้วได้ไหม
This is more than 10 years ago.
โอ้โหเสียงเฮียอะไรอ่ะ โอ้ยเฮียใจสั่นตึกๆเลยคนดู กลัว เออ ตู้ล็อกอ่ะ กุญแจ
Key.
กูบักไอ้เหี้ย โอ้ประตูแม่งอย่างดัง
It's chilly in here. Creepy.
เชี่ยอะไรเนี่ยใจสั่นตึกๆเลย อุ้ย
Hey. You.
ทำไมกูต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยวะ ไอ้เหี้ยแล้วแบบ
Hey! Can you hear me?
บ้านแม่งมืดตึ๊บแบบปิดไฟแคสเกมเปิดกล้องอ่ะ กูกลัวไอ้เหี้ย แม่หนูกลัว ไอ้เหี้ย เหี้ยใจสั่นเลย โอ้ย ไม่ไปแล้วหนูกลัว โอ้ไม่เล่นได้ไหมไอ้เหี้ยจะร้องไห้อ่ะกลัว อุ้ย เหี้ยกลัวว่ะ เพื่อคอนโด
Wait!
โอ้ประตูปิดเอง โอ้ยไป ไปเลย จะมาตรงนี้ได้ไหม กลัว
Damn, where did she go?
อือหือ
What?
อุ้ย
That's blood!
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย กลัวว่ะ แล้วทางตัวนี้มันมายังไงอ่ะ โอ้ย กูไม่อยากเล่นอ่ะ
What's happening here? Where's the exit?
โอ้โห โอ้โหยังไม่กล้าเปิดประตู คนดูครับผมขอพอผมขอยอมดีกว่าครับผมไม่กล้าเล่นจริงๆนะและขออภัยสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วคนแบบไม่ได้เห็นผมเล่นนะครับผมกลัวจริงไม่ไหวผมคนกลัวผีมากครับคนดู ขออนุญาตเปิดไฟนะครับ คนดูครับผมขอเปิดไฟเล่นนะครับถ้าคนดูอยากดูต่อก็ ผมขอเปิดไฟเล่นแต่ถ้าคนดูไม่อยากดูก็ผมขอไม่เล่นต่อนะครับ แต่ผมขอเล่นให้คนดูดูด้วยกันเพราะว่าถ้าเล่นแบบปิดไฟเนี่ย มันจะแบบน่ากลัวเกินไงแต่เล่นแบบเปิดไฟผมไม่กลัวมองเห็นทางหลังได้อะ อุ้ยเชี่ยเหยียบคราบเลือด กูกลัว ตรงมาเลี้ยวขวา อุ้ย เหี้ยกลัว แป๊บนึงนะครับอัดคลิปมากี่นาทีแล้วเนี่ย อัดมา6นาทีแล้ว อัดมา6นาทีแล้วครับคนดู
Hey, you.
โอ้ย
Can I ask you something?
อือหือ
Oh my god.
มึงไปดิ ไปดิจำอ้าว ไป เชื่อกูกลัว แล้วผมให้ดูเวลานะครับคนดูว่าเวลาตอนเนี้ยมันเป็นเวลาเท่าไหร่กลัว เราให้ดูเวลานะครับคนดูตอนนี้มันเป็นเวลา สี่ทุ่มยี่สิบ นะครับผมกลัวไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆครับ เดี๋ยวผมไปทำ part 2ต่อให้นะครับแต่ขอเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งนะ ไม่ไหวจริงๆผมเป็นคน ปิดดัง คำหยาบ
Damn. Where the hell am I?
และผมเป็นคนที่โคตรกลัวผีอ่ะ ไอ้เหี้ย
Where's the way out?
แกพูดแรกหนาไว้ที่หลังรู้เคก คำหยาบ กลัว แม่อุ้ยไฟมันติด เชี่ยหนูไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยแม่งล้มเอง เดี๋ยวขอเอาอันนี้ก่อน นี่ตัวไหนอะ E P เฮ้ยมันมาแล้วที่แอบตรงไหนได้ปะวะ ตรงไหนมีที่แอบอะ มันเปิดเฉยๆ กลัว เฮ้ยกูกลัวกูไปแล้วมีที่แอบปะวะกูกลัว โอ้โห โอ้ย ตัวนี้มันปีนไม่ได้ไงวะต้องหาทางไปอีก โอ้โห เชื่อใจสั่นวะ เออ เกม เหี้ยอะไรอะ อะไรอะ หนังเกมอะไรวะเนี่ย อ่านชื่อเกมก่อน นำเกอ5แม่งเกมเหี้ยนำเกอมันดูจักว่ะ แล้วห้องแม่งอย่างรกไม่เก็บกงเก็บกวาดด้วยเนาะ โอ้โหแม่งเอ้ย ไอ้โอ้ยเสียงดินกูตกใจ ทำไมกูขี้กลัวอย่างงี้วะ โอ้ย กลัวว่ะ เชี่ย เฮ้ยเป็นปฏิทินอะ โอ้ยเฮ้ย ห้องน้ำแม่งโคตรสกปรกอะ แนะนำนะครับ ถ้าใครอยู่บ้านคนเดียวอะแล้วแบบ อย่าเล่นเกมนี้นะผมบอกจริงนะ อย่าเล่นเลย เกมนี้ผมควรนะถ้าจะสนุกอะต้องเล่นกับเพื่อนครับแล้วแบบเล่นตอนกลางวัน เล่นตอนกลางคืนไม่ไหวจริง นี่โอ่งมึงไม่ทำไมอ่ะ แอบในโอ่งแป๊บ เชื่อกลัวว่ะ โอ้โห ไม่เสียงเวลาหยิบเจียบดินมันน่ากลัวจังวะ ชีวิตจริงกูคงไม่กล้าอย่างเงี้ยเฮีย แล้วกูเลี้ยวผิดซอยปะวะ อุ้ย เฮียตกใจเสียง เชยไม่ไหววะ ห้องนี้ล็อก กลัวแม่ไม่หนูกลัวแล้วครับ แม่ง
This woods walking away.
โอ้ยอีดอก คำหยาบ เชยกูกลัว มันเปิดได้ยังอ่ะ ห้องนี้ป้าที่มันล็อกอยู่อ่ะแล้วผีมันเข้าอ่ะ ไม่ใช่นี่นะ หรือห้องนี้ห้องนี้แน่เลย อุ้ยคราบเลือดอะไรเนี่ย นี่ไงแฉลง นี่ได้แล้วอุ้ยเชี่ย โอ้โหอ้วกด้วย มันกินอะไรเข้าไปนี่ เออกลัว ปิดตา มันไปตู้เสียงดังด้วย ผมแนะนำนะครับ คนดูคนไหนที่เข้ามาดูก็ถ้า อยากให้ผมแบบเล่นเกมแบบปิดไฟอ่ะ แล้วมันจะน่ากลัวกว่าไง คนดูก็โดเนทมาให้หน่อยนะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โดเนทไว้ข้างล่างนะ ช่วงนี้ร้อนเงินครับ หยอกครับหยอก ถ้าอยากให้ผมเล่นแบบปิดไฟก็ขอมาได้นะครับ โอ้ย กูกลัวไม่ไหวแล้ว อุ้ย เชี่ยตกใจ แต่ไปเปิดไฟมันไม่ค่อยน่ากลัวไงเผื่อคนดูไม่ชอบ แต่ผมยังกลัวอยู่นะตอนเนี้ย ถึงเปิดไฟก็กลัว แต่มันไม่ต้องระแวงหลังไง ที่พูดไปกูระแวงว่ะ เอาแฉลงทุบหัวผีได้วะ เหมือนในพวก GTA อะไรเงี้ย แบบเอาแฉลงงัดอะ โอ้ยแล้วแฉลงหายไปไหนอะเอ้า ไม่เก็บแฉลงมาป้องกันตัวเว้ย มาป้องกันตรงกันตัว ท่อประปาแม่งเต็มว่ะ อุ้ยอย่าไอดิ ไอ้ลังไอทำไมนี่ ไอ้เหี้ยท่อล่ม หนูอีกแกไอ้เหี้ยแต่กูจับหนูแม่ง อุ้ย ร้องไห้ทำไมอ่ะ เหงาบอกเราได้นะ กูกลัว โอ้ยนางรำตุ๊กตา โอ้ยพวกนางรำตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยอะ พวกมาลงมาลัยอะครับ เชย อุ้ยเสียงเพลง อะไรเนี่ย อูดู เป็นภาษาไทยมันจะเขียนว่าอะไรวะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษอะเขียนอะไรไม่รู้ แล้วก็มีตุ๊กตุน มาหันหน้ากอดกัน นี่ก็เป็นบ้านหลังนี้ บ้านมันก็ไม่ได้ดูใหญ่อะไรนะเว้ย แต่ทำไมมันแบบ ดูกว้างอย่างวะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย มีพวกยันด้วยคอนโด แล้วก็อะไรอะชนะ โอ้หนังสืออะไรเต็มไปหมดเลยวะ มีกล่องพัสดุ แล้วก็มี เป็นอะไรนะกระเป๋า แล้วก็มีรูปบ้าน งานศิลปะ มีแก้ว ก็มีพวกนี้เต็มไปหมดเลย อุ้ย โอ้ ตอนนี้มีตู้ กูรู้แล้วกูต้องเจออะไร กูเข้าตู้ก่อนอะ กลัว กลัว คนดูครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไม่ใช่ว่าผมไม่อยากแคสเกมต่อนะแต่คือว่า เกมมันเป็นตัวเบต้าใช่ไหมครับผมไม่ได้ซื้อแล้วมันเล่นถึงได้แค่ตอนนี้แล้วมันมีถึงอีกตอนหนึ่งอะแต่มันจะเขาเรียกว่า มันจะเล่นไม่ผ่านนะครับผมก็ ขอพอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับกลัวนะขอตัดคลิปก็ลงคลิปคืนนี้เลยนะครับคนดูจะได้น่ากลัวไปพร้อมกับผมนะครับ เอาครับผม รักคนดูครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะพยายามลงคลิปทุกวันนะครับรักนะครับ